ที่ห้องประชุมชาญอนุสรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสืบพงษ์ นิ่มพูลสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดเวทีสานพลังฤดูกาลสุขปลอดเหล้า และงดเหล้าเข้าพรรษา ประจำปี 2567 เพื่อเชิญชวนประชาชนงดเหล้าครบพรรษา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมี ดร.เสกสรร นิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอภินันท์ มุสิกพงษ์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ นายณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์ ประธานสภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสำเริง บุญแจ้ง ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายองค์กรงดเหล้า ผู้นำชุมชน และคนหัวใจเพชรเข้าร่วม สืบเนื่องจากในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมนี้เป็นวันเข้าพรรษา ตามมติ ครม.เห็นชอบให้เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ขับเคลื่อนให้ข้าราชการ ประชาชนและเยาวชน ลดละเลิก และบำบัดรักษาผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคม ตั้งแต่ระดับปัจเจกบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคมโดยรวม และยังส่งผลเสียในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการบริโภค และยังนำไปสู่การก่อให้เกิดความรุนแรงและภัยร้ายในสังคม ทั้งนี้จากผลการสำรวจการรณรงค์ของศูนย์วิจัยปัญหาสุรา หรือ สวส. ในปี 2565 พบว่ามีผู้ที่งดเหล้าตลอดครบพรรษา ร้อยละ 17.8% งดเหล้าบางเวลาหรือลดปริมาณการดื่มน้อยลง ร้อยละ 19% รวมที่งดและลดการดื่ม ร้อยละ 36.8% ซึ่งมีจำนวน 9,383,490 คน ซึ่งสูงกว่าผลสำรวจปี 2564 โดยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเฉลี่ยถึง 1,543.56 บาท สตางค์ต่อคน และยังช่วยให้ประเทศประหยัดค่าใช้จ่ายช่วงเข้าพรรษา รวมมูลค่ากว่า 5,025 ล้านบาทด้วย
ขอบคุณครับ ก็อยากจะเรียนว่าในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ ทางจังหวัดเพชรบูรณ์เองเนี่ยก็มีหลายกิจกรรมที่เรียกได้ว่าอยากจะให้พี่น้องชาวเพชรบูรณ์เนี่ยได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ผมจะเรียนว่าในเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ขณะนี้คนไทยเองเนี่ยเข้าสู่ภาวะของสูงอายุ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะลดเหล้า ลดเรื่องของแอลกอฮอล์ได้เนี่ย อุบัติเหตุก็จะลดลง รวมถึงค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในแต่ละ ปีเนี่ยก็น่าเชื่อว่าจะลดน้อยลง เพราะว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ป้องกันได้เนี่ย หรือเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่มากกว่าจะไปรักษานะครับ
โครงการงดเหล้าเข้าพรรษาของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ในช่วงนี้นะครับ เราได้มีกิจกรรมดำเนินการ ควบคู่ไปกับการจัดงานวันเข้าพรรษาที่วัดเพชรวรารามนะครับ อันดับแรกก็คือการเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปวัดทำบุญนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างความสุขทางจิตใจของเรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการจัดอบรมปฏิบัติธรรมนะครับ พัฒนาจิตเพื่อเป็นการสร้างความสุขในการงดเหล้าเข้าพรรษาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการขึ้นที่วัดพระแก้วแล้วนะครับ และโครงการที่ 3 ก็คือการจัดกิจกรรมสานพลังงดเหล้าเข้าพรรษาในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีการ เชิญชวนในการที่เวลา งดเหล้าแล้วจะมีรายได้เกิดขึ้นคือการออมนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ก็เราได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังชุมชนต่างๆทั้ง 17 ชุมชน โดยให้พี่น้องชุมชนได้รับทราบว่าทางเทศบาลมีการโครงการจัดโครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ
ในเรื่องของการ รณรงค์การ ลด การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในส่วนของทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ เราก็ได้ มีการรณรงค์นะครับ ซึ่งสิ่งแรกคือการใช้สื่อประชาสัมพันธ์นะครับในการที่จะ ให้กับประชาชนเยาวชนนะครับได้รับสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดละเลิกนะครับ และประเด็นต่อมาคือการใช้ในเรื่องของมิติ ของทางวัฒนธรรม นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ งานประเพณีต่างๆนะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนไทยตามในชุมชนต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะมุ่งเน้นให้ พี่น้องประชาชนเยาวชนเนี่ยได้ อนุรักษ์สืบทอดสืบสานในเรื่องของประเพณีอันดีงามโดยพยายามที่จะ รณรงค์ให้ลดละเลิกหรือไม่ให้มีการจำหน่ายและดื่มแอลกอฮอล์นะครับในงานประเพณีเทศกาลต่างๆประเด็นต่อมาคือการใช้มิติทางศาสนา นะครับซึ่งเราก็จะพยายามที่จะ ให้ประชาชนเยาวชนเนี่ยนะครับได้ เข้าสู่ ศาสนสถานต่างๆนะครับโดยการนำหลักธรรมนะครับมา ยึดนะครับให้ ปฏิบัตินะโดยใช้ศีลห้านะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ให้ คนไทยพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้
ทางเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับ เราก็ได้รับความ กรุณาได้รับความร่วมมือนะครับจากภาคีเครือข่ายนะครับ โดยเฉพาะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับที่ร่วม MOU นะครับในการที่จะ ร่วมรณรงค์นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ทางส่วนกลางนะครับก็ได้ ให้ความร่วมมือนะครับในการสนับสนุนในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ ได้แจกจ่ายให้กับภาคีเครือข่าย แล้วก็ให้กับหน่วยงานองค์กรที่มีการขับเคลื่อนรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับว่า
ครับ ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
ในเรื่องของการลดละเลิกนะครับ
Honda City สีขาว
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ครับผมที่จอดฝั่ง
ในช่วง 3 เดือนนี้นะครับ
ไอ้สีดำครับที่จอดฝั่ง
ก็ให้เราลดละเลิกเพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูตับเพิ่มพลังชีวิตขึ้นมานะครับเพราะว่า
ห้องศิลป์นะครับ ไม่ทราบเป็นรถใครครับผม
ตับของเรานั้นถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะครับของร่างกาย
กองช่างครับผมขอเบอร์รถนะครับ
วันนี้ถ้าหากว่าเราดื่มแอลกอฮอล์จะมีผลอันตรายต่อตับโดยตรงนะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ สุขภาพอื่นๆก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูนะครับ
ทะเบียนรถ 5890 ครับ
ฟื้นฟูตับนะครับเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับโดยการ งดดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายนะครับ ที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นการฟื้นฟูสุขภาพกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้อง กราบขอบคุณนะครับขอความร่วมมือทุกภาคส่วนราชการนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ร่วมงดเหล้าครบพรรษาให้ครบนะครับภายในปีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
1 บาท